สวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะ เมื่อนี้กติพาท่านผู้ชมมาส้มผลงานของแอดเนาะ ผลงานปั้นพญานาคครับ ครับถ้าหากสนใจนะครับเนาะติดต่อได้นะครับเด้อ ถ้าหากสนใจมาติดต่อได้เนาะครับ ช่วงนี้ก็ เดี๋ยวจะเก็บด้านแขวนะครับเนาะเก็บด้านแขว ด้านแขวเพิ่นก็ท่านได้แล้วนะครับที่ได้เก็บสีสีขาวไปอีกเนาะคือด้านโตก็คือแล้วหมดแล้วเนาะครับด้านโตแล้วหมดแล้วก็ที่เหลือเก็บแขวเล็กๆน้อยๆก็ ก็คงแล้วเนาะ คงแล้วแต่เดี๋ยวตัวใหม่ต่อไปอีกครับ ตัวนี้ก็คือแล้วแล้ว ครับส้มผลงานครับ ครับ ช่วงนี้เนาะเก็บแขวกับว่าท่านได้แล้วเนาะ คือท่าสีแขวเพิ่นว่าท่าสีแขวเนาะ แขวสี ขาวแล้วก็เวลาเฮาเฮ็ดเพดานข้างใต้ เฮ็ดเพดานข้างในมันก็มันมาเปลี่ยนเฮาก็ต้องแต้มบัดสุดท้ายเนาะ มาแต้มบัดสุดท้ายครับ คือเฮาทาเพดานข้างในเนาะมันก็เลยมาติดมาแต้มมานั่นถือเฮาก็ต้องแต้มสีขาว ทับไว้อีกคือบัดสุดท้ายเฮาจังว่าไล่เนาะ ช่วงที่แรกเฮาก็ไล่ทางในก่อน ทางในคือถ้าหากมันเปลี่ยนด้านนอกเฮาก็ จังมาเก็บเอาที่หลังเนาะครับด้านนอกก็คือแขว มาเก็บแขว แต่ก็พยายามบ่ให้เปลี่ยนหลายเนาะ พยายามบ่ให้เปลี่ยนหลายแล้วเฮาก็ยังมาเก็บ เก็บอีกที่นึงก็คงที่แล้ว ครับช่วงนี้ก็เฮ็ดอยู่วัดป่านาดูนเนาะครับ ถ้าหากสนใจเนาะครับเนาะถ้าหากสนใจ ติดต่อได้เด้อครับเด้อถ้าหากสนใจเนาะ เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง สาม เก้า แปด หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง สาม เก้า แปด หก ศูนย์ นาะครับเบอร์โทร เบอร์สองก็ศูนย์ หก สอง เจ็ด สอง หก เก้า สอง ศูนย์ หก เนาะครับเบอร์สองเนาะ ครับถ้าหากถูกใจเนาะมาติดต่อได้เด้อครับเด้อ ติดต่อได้ปั้นได้ทุกอย่างเนาะ ปั้นสิบสองราศีเป็นพระนาตักหาเม็ดลงมาเนาะปั้นได้ครับ หานาตักหาเม็ดลงมาปั้นได้สิบสองราศี เป็นพระนาตักหาเม็ดลงมาก็ได้ หรืออยากได้ต้นไม้ตามมุกเฮียนเป็นเสากลมๆเนาะ เป็นเสากลมๆก็เฮ็ดได้ครับมีต้นไม้เป็นงาแล้วเป็นหาก เป็นหากออกมาเป็นงาออกมาแล้วก็มีนกมีสัตว์ต่างๆง่อยก็ได้เนาะเฮ็ดให้ได้ ตามมุกเฮียนเสาหน้าหาหน้าหกเนาะเพิ่นว่า ผาผนังตามบ้านเฮียนก็เฮ็ดเป็นมุกเอ่อเป็นอันไล่พางสีไม้ ไม้ยุ่งไม้ดูได้เนาะครับถ้าหากสนใจ ครับถ้าหากสนใจเนาะเบอร์โทรกับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง สาม เก้า แปด หก ศูนย์เนาะครับ เบอร์สองกับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด สอง หก เก้า สอง ศูนย์ หกเนาะครับ ก็แล้วตัวนี้ก็จะได้เฮ็ดตัวที่สองนะครับตัวที่สองก็คือด้านเกตของหัวปูเนาะทางปูทางเกตเนาะ ทางเกตทางเสียนของปูแล้วก็ ตัวที่สองด้านในด้านในแล้วก็ ตัวที่สามที่ด้านนอกนะครับด้านตะวันตกถ้ำ ด้านตะวันตกถ้ำก็ออกมาทางพระพุทธเจ้าทางพระกระจายเนาะ ทางพระกระจายก็ที่มีองค์ใหญ่ตัวหนึ่งพญานาคใหญ่เนาะ ก็เหลืออีกสองตัว ก็ได้ที่ได้ขึ้นไปพูนทาง บ้านน้องคงคำมาก็สิย้ายมาด้านเมกเนาะครับเนาะ ครับช่วงนี้ฝนตก ย้ายลงมาด้านแม่ก็จังสิมาเข้าบ้านพรเจริญบ้าน ข้อน้อยเนาะครับบ้านข้อน้อยบ้านพรเจริญ บ้านข้อน้อยแล้วก็ตีย้าย ไป วัดอโศกธรรมรามเนาะครับ คือปั้นเสียใหญ่แล้วแล้วก็ตีย้ายไปภูสิงห์ ถ้าหากย้ายว่าบ่ได้ย้ายไปภูสิงห์ก็ติไปทางสมแพเนาะครับ ทางสมแพก็มาติดต่อคือกัน ติดต่อเฮ็ดสร้างใหญ่เนาะ หากไปภูสิงห์กับพญานาคสามเสียนอยู่ ตามบันไดอีกเนาะสามเสียนห้าเสียนกับหนึ่งเสียนอยู่ตามบันไดช่วงกลางท่านแล้วเนาะครับเนาะ แล้วก็ที่ปั้นสร้างอยู่กะวัดกลาง มาไล่อีกวัดกลางทางขึ้นภูสิงห์อีกคู่หนึ่งเนาะ ขันขึ้นขันใดไปภูสิงห์เนาะก็ที่ไปปั้น พญานาคตามบันไดแล้วก็ที่ปั้นลิงใหญ่ทั้งขุนยั่งตัวหนึ่งลิงใหญ่เพิ่นเอาออกแล้วก็ที่ได้ปั้น สร้างคู่หนึ่งอยู่วัดกลางมาไล่เนาะทางขึ้นภูสิงห์ล่ะ ขันไปทางนั้นขันบ่ได้ไปทางสุมแพก่อนเนาะ ที่ไปมีหลายหม่องอยู่ถ้าหากท่านผู้ชมมา ติดต่อกับบางเที่ยบางที่ก็อาจติไปรับคิวให้ได้เนาะครับเนาะ มาติดต่อไว้เด้อครับเด้อ มาติดต่อไว้ถ้าหากสนใจเนาะ ช่วงนี้ฝนก็ตกครับช่วงนี้ฝนตก ฝนดีครับเฮ็ดพญานาคแล้วแล้วฝนดีครับ เฮ็ดพญานาคคู่ใดก็ตามเนาะเฮ็ดอยู่หม่องใดก็ตาม ท่วมจังหวะฝนสุปีครับคือเฮ็ดแล้วท่าสีแล้วนี่ฝนที่มาแห้งเนาะครับ หากท่าสีแล้วนะครับเนาะ ปั้นแต่ละองค์แต่ละองค์แต่ละหม่องเนาะพญานาคพญานาคนี่ถ้าสีแล้วมือใดก็ตกมือนั่นเฮ็ด ปั้นพญานาคทางใดเนาะคือแห้งครับตกแล้วก็แห้งพร้อมบนตกไปคอย ฝนดีครับปั้นพญานาคใส่แต่ละหม่องเนาะฝนดี แอดไปปั้นไว้หม่องใดคือฝนฟ้าฝนเที่ยวฝนทองเนาะ ครับถ้าหากท่านท่านผู้ชม อยากได้ไปปั้นใส่ตามวัดก็ติดต่อได้เด้อครับเด้อ ปั้นใส่ตามวัดตามว่าก็เบอร์โทรก็ ศูนย์หก สองเจ็ดสอง หกเก้า สองศูนย์หกนะครับเบอร์โทรเนาะถ้าหากสนใจ ครับนี่ก็คือแล้วนะครับแล้วเราจะได้เฮ็ดตัวที่สองตัวที่สามก็อยู่ด้านนอกเนาะตัวที่สามก็อยู่ด้านนอก ด้านนอกตัวใหญ่ตัวที่สามเนาะก็จังสิได้ย้ายไปทางหลวงปู่ธรรมาแล้วก็ไปได้หลายหม่องได้หลายบอนที่เขาคิ้วไว้เนาะหากท่านผู้ชมสนใจก็มาเข้าคิวไว้นะครับเด้อ มาเข้าคิวจองคิวไว้คือกัน แอดก็สิเฮ็ดไปตามคิว เนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี่ขอให้ท่านผู้ชมจะมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อครับเด้อ ลำลำรวยๆน้ำกันวันที่สิบหกเมษายนละ ครับสุดท้ายนี่ขอให้ท่านผู้ชม จงมีแต่ความสุขความเจริญเพิ่นว่า ขั้นที่ไปทางหน้าเลี้ยวหลังบังกรเนาะเพิ่นว่าเนาะขั้นมาเลือดคือเท่าเศร้าถอนยาสไปเนาะเพิ่นว่าเนาะ อย่าฟังความสมมันติดเสียเกียมือหาฮ้อเพิ่นว่า อย่ามาฟังความสับซอเว้ามันติเสียเจ้าผู้หักแพงเนาะ อย่าฟังความคำซอของคนเนาะครับเนาะ คำซอนี่มันก็บ่ดีเนาะสวัสดีครับ